ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับการกลับมานะคะ หลังจากที่ไปอยู่ป่าค่ะ เข้าวัดถือศีลแปดมาเป็นเวลา 2 คืนด้วยกัน ทักทายนะคะสำหรับใครที่มีการอนุโมทนาบุญมาหลังจากที่ยังจี้โพสต์รูปไปก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็ให้ได้รับบุญกลับไปด้วยนะคะ อย่างท่วมท้นเลย ส่วนวันนี้ค่ะ หน้าผมเต็มมากนะคะกำลังขับรถไป เซ็นเตอร์พอยต์สตูดิโอนะคะ อยู่ตรงซอยลาซานเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์โตศักดิ์สิทธิ์ใช่แล้วค่ะ หนุ่มคนนี้นะคะกำลังจะมาเป็นดารารับเชิญ หรือว่านักร้องรับเชิญในช่วงของ Star on SOS ค่ะ ที่คลื่น SOS Radio นะ ใครเดินอยู่สยามสแควร์นะคะ ก็4โมงเย็นเจอกันแน่นอนค่ะ กับดีเจแองจี้แล้วก็โตศักดิ์สิทธิ์ด้วยกับการจัดรายการ 2 ชั่วโมงเต็มๆ ครั้งแรกในชีวิตโตด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครดูทางเว็บไซต์นะคะ www.sosradioonline.com คลิกเข้าไปฟังสดๆได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะ นี่นะแค่จัดวิทยุไม่มีเว็บแคมนะคะ แต่ว่าหน้าผมเต็มขนาดนี้ก็แบบว่า อยากผิวสวยอยากใสแบบนี้นะคะ สั่งคอลลาเจน beautytded รับรองเกิดไปแล้ว บ๊ายบาย